ตอนนี้มันหยุดยิงไงคือในระยะยาวยังไงกัมพูชาเนี่ยเขาเตรียมการเพื่อบางสิ่งบางอย่างการที่เขาเกณฑ์ทหารในปีหน้าการที่เขาพยายามที่จะจีบสหรัฐเมื่อวานนี้มีการส่งพระประมาณเกือบ 3,000 องค์ที่เดินขบวนไปให้กำลังใจประธานาธิบดีสหรัฐไปยกยอปอปั้นนายโดนัลด์เจทรัมป์ที่หน้าสถานทูตของสหรัฐเพื่อที่จะขอบคุณนายโดนัลด์เจทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันที่ช่วยบรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงนะฮะการที่ฮุนเซนถึงขั้นที่จะต้องปลุกให้พระออกมาเคลื่อนไหวเพื่อไปยกยอปอปั้นประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันแล้วก็การที่กัมพูชายอมที่จะยกฐานทัพเรือเรียมให้สหรัฐอเมริกาใช้การที่กัมพูชาให้อินฟลูเอนเซอร์ประกาศที่จะให้สหรัฐอเมริกามาสร้างฐานทัพอีกแห่งหนึ่งได้เลยโดยที่มาลงทุนเนี่ยแล้วก็เอาทหารมาประจำการได้เนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งก็สะท้อนว่าเขาต้องการหาเงินแล้วก็หายุทโธปกรณ์เขาต้องการหาเงินสะพัดซึ่งเข้ามาลงทุนจากบริษัทข้ามชาติของสหรัฐซึ่งเป็นไปได้ว่าในอนาคตอเมริกาก็จะจัดให้คำว่าเป็นไปได้ว่าในอนาคตอเมริกาก็จะจัดให้ก็คือว่าจะมีมาตรการคว่ำบาตรน้อยลงหลังจากนี้สำหรับประเทศในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนแปลความว่าในยุคของทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้สนใจใยดีเรื่องพวกนี้มากแล้วก็ไม่ต้องการให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นมาตรวัดแห่งการเคารพหลักการด้านสิทธิมนุษยชนเพราะฉะนั้นในกรณีของกัมพูชาเนี่ยผมคิดว่าระยะยาวเนี่ยเขาก็คงจะต้องการไม่ใช่แค่ซ้อมรบ Angkor Sentinel เขาก็คงจะต้องการ procure military weapons เขาก็คงจะต้องการจัดสรรการซื้อหรือรับบริจาคอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐที่เขาน่าจะพอที่จะจัดซื้อได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีงบประมาณกลาโหมสูงสักเท่าไหร่คือแน่นอนกัมพูชาเขาไม่มีศักยภาพในการซื้อเครื่องบินรบอยู่แล้วเพราะว่ามันแพงเกินไปแต่ว่าถามว่าโดรนดีๆจากสหรัฐเนี่ยเขาน่าจะมีโอกาสขอมาใช้ได้ไหมก็น่าจะได้เพราะฉะนั้นการอัปเดตอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทหารกัมพูชาเล็งที่จะได้จากสหรัฐอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นระยะยาวผมมองว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นภัยคุกคามระยะยาวในอนาคตถ้าเกิดเขาได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐแต่ปัญหามันก็คือว่าในขณะที่เขาเตรียมเกณฑ์ในขณะที่เขาเตรียมเกณฑ์ทหารปีหน้าและเขาน่าจะได้เกณฑ์ทหารปีหน้าประมาณ100,000 200,000 นายนี่นะฮะและเขาเตรียมที่จะจีบสหรัฐอเมริกาไปเรื่อยๆปัญหาก็คือว่าตอนนี้มันมีข้อตกลงหยุดยิงไงและเมื่อมีข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยหรือกัมพูชาก็ต้องยอมปฏิบัติตามถ้าเกิดข้อตกลงหยุดยิงมันถูกละเมิดเนี่ยฝ่ายที่ตั้งใจยั่วยุให้มีการละเมิดก่อนเนี่ยก็จะถูกประณามโดยประชาคมโลกการรบรอบที่ผ่านมาในเวลาที่มีการหยุดยิงเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยไทยพ่ายแพ้ในพื้นที่เดียวซึ่งเรายังยึดไม่สำเร็จแต่ผมก็ต้องบอกว่าการที่เราพ่ายแพ้ในที่เดียวซึ่งเรายังยึดไม่สำเร็จเนี่ยในส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าก่อนที่จะมีการสู้รบกันในรอบนี้ก่อน5วันที่รบกันเนี่ยเราไม่ได้เคยที่จะ ส่งทหารเข้าไปยึดพื้นที่นั้นได้สำเร็จอยู่แล้วตั้งแต่แรก ผมพูดถึงพื้นที่ปราสาทตาควาย แล้วหนึ่งในเหตุผลก็คือว่าพื้นที่ซึ่งอยู่ในเนินสูงเนิน 350 ซึ่งเป็น position ซึ่งสามารถยิงลงมาได้ตรงปราสาทเนี่ยตามที่นายทหารหลายท่านได้อธิบายมา เป็นพื้นที่ที่กัมพูชายึดครองไว้อยู่ เป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ในฝั่งกัมพูชา เพราะฉะนั้นจู่ๆถ้าทหารฝั่งไทยเข้าไปในเนิน 350 ก็ยาก และในเมื่อเข้าไปที่เนิน 350 นั้นยากเนี่ยการที่จะพิชิตพื้นที่ปราสาทตาควายและยึดเป็นฐานที่มั่นของฝั่งไทยปักธงได้เหมือนกับที่ทำในพื้นที่ส่วนอื่นได้อย่างที่ไปล้อมลวดหนามบริเวณปราสาทตาเมืองธมหรือเอาธงไปปักบริเวณภูมะเขือได้เนี่ยการที่จะยึดปราสาทตาควายได้ก็เลยไม่ง่ายคราวนี้ปัญหาคือว่าพอหยุดยิงไปแล้วแล้วถ้าเกิดวาทกรรมจากฝั่งไทยเนี่ยเป็นวาทกรรมที่ทางฝั่งกัมพูชาตีความโดยตรงจากคำพูดของระดับแม่ทัพภาคที่2เลยว่าประเทศไทยจะบุกยึดปราสาทตาควายในที่สุดเนี่ยอันนี้เป็นวาทกรรมที่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะตีความว่ากองทัพฝั่งไทยภายใต้การนำของแม่ทัพภาคที่2เนี่ยเตรียมที่จะบุกเข้าไปที่ปราสาทตาควาย ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยหลายคนเกรงว่ามันจะเป็นวาทกรรมซึ่งชักจูงให้ประเทศไทยนำไปสู่การละเมิดข้อตกลงหยุดยิง อันนี้เป็นประเด็นที่อินฟลูเอนเซอร์สายเสรีนิยมประชาธิปไตยที่แสวงหาสันติภาพณเวลานี้เขาเริ่มที่จะเขย่าไปที่แม่ทัพภาคที่2ว่าทำไมใช้วาจาซึ่งแหลมคมในระดับที่ขู่ที่จะเข้าไปยึดปราสาทตาควาย
ต้องขอบคุณ พี่น้องชาวไทย ทุกท่านนะครับที่ได้ ร่วม
ในขณะที่มีข้อตกลงหยุดยิงคราวนี้จำได้ไหมฮะย้อนกลับไปเมื่อวานนี้แม้กระทั่งเมื่อคืนนี้ที่ผมพูดที่ผมบอกว่ายุทธศาสตร์ระยะยาวยังไงยังไงก็ต้องยึดปราสาทตาควายเพราะว่าเราเคลมว่านี่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราถึงแม้ว่าผมพูดไปอย่างนั้นเนี่ยผมหมายถึงยุทธศาสตร์ระยะยาวนะครับผมไม่ได้หมายถึงในช่วงที่มีการหยุดยิงตอนนี้คือตอนนี้ถ้าเกิดจะรบอีกรอบเพื่อได้ปราสาทตาควาย
ส่งกำลังใจ มาในโอกาสต่างๆหลายคณะ ไปเป็นคณะของ สำนักนายกรัฐมนตรี ได้
not a bad idea แต่ว่ามันต้องทำในแบบที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อน 2ต้องทำในแบบที่ยังไงยังไงมันต้องมีโอกาสเคลียร์พื้นที่ซึ่งมันเป็นดงกับระเบิดที่ฝั่งกัมพูชาเขาวางไว้เยอะมากเนี่ยการได้ปราสาทตาควายสมควรได้ไหมสมควรมันเป็นของไทยแต่ว่าประเด็นก็คือว่าจะต้องทำในแบบที่ไม่สูญเสียกำลังพลที่ต้องฝ่าดงกับระเบิดเข้าไปอีก แปลอีกทางหนึ่งเหมือนกับว่ามันแปลว่าทำตอนนี้ไม่ได้ คือทำอย่างผลีผลามไม่ได้คือถ้าได้ปราสาทตาควายเสร็จแล้วจบลงในรูปแบบที่กัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อน โดนประณามโดยประชาคมโลกเสร็จแล้วเมื่อกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อนแล้วรบกันอีกสักตั้งแล้วประเทศไทยได้ปราสาทตาควายปักธงได้ยึดถาวรปิดล้อมลวดหนามเลยอันนั้นน่าสนใจ แต่ว่ามันต้องน่าสนใจในรูปแบบที่เป็นการรุกคืบในจังหวะที่ไม่มีทหารไทยที่ต้องเหยียบอย่างไม่สามารถระมัดระวังได้ในการบุกขึ้นไปแล้วต้องไปเหยียบกับระเบิดขาขาดอีกเพิ่มหลายสิบคน พูดง่ายๆก็คือว่าจะต้องยึดปราสาทตาควายโดยที่ไม่เสียกำลังพลเยอะแต่ประเด็นคือวันนี้ตกลงแล้วแม่ทัพภาคที่2เดินหน้าในการที่จะบุกยึดปราสาทตาควายเลยหรือเป็นเพียงแค่วาทกรรมอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเพียงแค่วาทกรรมคือหมายความว่ามันเป็นคำพูดซึ่งแม่ทัพภาคที่2ต้องใช้เพื่อที่จะปลุกให้ขวัญกำลังใจทหารว่ายังมีเป้าหมายในระยะยาว เอาจริงๆเนี่ยมันสลับกันทำได้นะคือสำหรับผมอะบุคคลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถพูดได้นะฮะว่าเฮ้ยปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของประเทศไทยเพราะฉะนั้นโจทย์ในระยะยาวคือเราต้องได้พื้นที่ในส่วนนั้นผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่พูดได้คือมันไม่ต้องพูดถ้าเราไม่ได้ไปอ้างกรรมสิทธิ์แต่ในเมื่อเราไปอ้างกรรมสิทธิ์แล้วเขาวิ่งไปที่ ICJ เนี่ยเรายิ่งต้องเคลมแต่ว่าการเคลมในระยะยาวกับการที่จะเคลมตอนนี้เลยแล้วก็ส่งกำลังเข้าไปแล้วก็อาจจะสร้างความสูญเสียแล้วก็เสร็จแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไม่แน่ว่านั่นคือสิ่งที่พึงประสงค์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าท่าทีของพลโทบุญสินพาดกลางหรือแม่ทัพกุ้งหรือแม่ทัพภาคที่ 2บิ๊กกุ้งเนี่ยจะเข้มข้นมากขึ้นระดับไหน
ไทย PBS มีการนำสิ่งของ จำเป็นสำหรับ น้องๆทหารในแนวหน้า และหลายคณะยิ่งนะครับ
แต่ว่าณเวลานี้มันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเปลี่ยนไปนิดนึงก็คือว่าถ้าพูดถึงรอบแรกเนี่ยภารกิจในการรบให้ถึงที่สุดเสร็จแล้วฝ่ายการเมืองเจรจาหยุดยิงแล้วก็ได้แค่ไหนก็อยู่แค่นั้น
ที่ได้มาร่วม มอบในวันนี้ผมในนามของกำลังพล น้องๆทหารหน้าแนวขอขอบคุณท่านด้วยความ จริงใจแล้วก็ ด้วยความเคารพยิ่ง
อันนั้นไม่ได้มี controversy อะไรโอเคแต่ว่าสมมุติว่าตอนนี้หยุดยิงแล้วแล้วถ้าเกิดฝ่ายไทยต้องการได้ปราสาทตาควายคืนแล้วบุกก่อนอันนี้จะโดนกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแล้วในขณะที่ฝ่ายการเมืองฝ่ายรัฐบาลไปเจรจาข้อตกลงหยุดยิงมาเนี่ยถ้าเกิดคำพูดของแม่ทัพภาคที่2เนี่ยขยับเกินไปกว่าเส้นที่ฝ่ายบังคับบัญชาสั่งการลงไปเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้แล้วคุณจะเริ่มเห็นอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยขยับในการวิพากษ์วิจารณ์แม้กระทั่งแม่ทัพภาคที่2มากขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดเป็นวาทกรรมที่ยั่วยุไปสู่การที่จะให้มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
พวกเรายินดี และกำลังใจที่จะทำหน้าที่
แน่นอนทุกคนให้กำลังใจกับนายทหารในระดับของทัพภาคที่2ทั้งหมดที่ต้องเจอกับการสูญเสียแล้วก็ความพร้อมในการที่จะจัดการทหารฝั่งกัมพูชาต่อแต่อย่างไรก็ดีมันจะต้องมีวิธีการในการทำโดยที่ไม่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงซึ่งนี่เป็นสิ่งที่สำคัญไม่งั้นเดี๋ยวไทยจะกลายเป็นตัวร้ายในสายตาของประชาคมโลกสำหรับผมที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานทั้งทหารและการทำงานทั้งการทูตเนี่ยดีทั้งคู่นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งรับจากการบุกรุกรานของกัมพูชาและเราได้ฟ้องให้ประชาคมโลกได้เห็นแล้วและทหารไทยได้รับมือส่วนณเวลานี้มันคือการรับมือไปเรื่อยๆโดยที่ต้องระมัดระวังทุ่นระเบิดโดยที่เราต้องระมัดระวังเองเพราะเขาทิ้งไว้เยอะแต่ถ้าเกิดไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก็จะโดนกล่าวหาว่าล้ำเส้นแล้วก็ไม่เคารพกติกาซึ่งนั่นไม่ใช่ position ที่ประเทศไทยต้องการนะฮะเพราะฉะนั้นผมหวังว่าข้อตกลงหยุดยิงจะถูกรักษาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่นานได้แล้วก็ไม่มีการนับถอยหลังอะไรแต่ว่าอย่างไรก็ดียุทธศาสตร์ระยะยาวที่รับมือกัมพูชานั้นต้องมี ทหารไทยป้องกันปราสาทตาเมืองธมอย่างเข้มแข็งนะครับนอกจากล้อมลวดหนามแล้วยังมีกระสอบทรายทำฐานที่มั่นป้องกันการถูกโจมตีด้วยสื่อกัมพูชาและโซเชียลมีเดียรายงานภาพและคลิปที่กัมพูชาที่คุมพื้นที่แนวหลังปราสาทตาเมืองธมที่พาคณะผู้ช่วยทูตทหาร9ประเทศลงพื้นที่แนวหลังปราสาทตาเมืองธมในฝั่งกัมพูชาโดยกล่าวหาว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการเอาถุงทรายล้อมปราสาทตาเมืองธมทำบังเกอร์แม้กัมพูชาจะเตือนว่าอย่าทำแต่ไทยก็ไม่ฟังแถมตอนกลางคืนยังมีการใช้หนังสติ๊กยิงเข้าใส่ทหารกัมพูชาด้วยทั้งนี้ในข้อตกลงหยุดยิง13ข้อไม่ได้ห้ามการป้องกันฐานที่มั่นขณะที่ฝ่ายกัมพูชาก็นำกำลังทหารพร้อมอาวุธหนักแล้วก็ถุงทรายเข้าไปในปราสาทตาควายเช่นกันแล้วทหารกัมพูชาที่ปราสาทตาควายเป็นฝ่ายเริ่มใช้หนังสติ๊กยิงใส่ทหารไทยเอาคุณวัฒนาบอกตกลงมันต้องใช้หนังสติ๊กยิงกันเหรอเนี่ยมันมาถึงจุดนี้เลยเนี่ยผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศเขาคงอึ้งอะนะฮะหนังสติ๊กยิงกันนี่ตกลงเป็นข่าวจริงเหรอผมเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ยว่าใช้วิธีการแบบนี้เลยนะฮะคือมันต้องหาความพอดีกับสิ่งที่เป็นอยู่ปราสาทตาควายเป็นของไทยก็ต้องยึดด้วยการใช้กำลังใช่หรือไม่ผมอยากจะตอบว่าใช่แต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องวางแผนอย่างรัดกุมและก็รอบคอบคือถ้าฮุนเซนจะยึดตาควายด้วย ICJ เราก็ต้องยึดคืนตาควายด้วยการใช้กำลังแต่การใช้กำลังในแบบที่ให้กัมพูชาเนี่ยแหละละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อนก็ตราบใดที่กัมพูชายังไม่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเราก็จะไม่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเสร็จแล้วถ้าเกิดเขาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเราก็ต้องมีเป้าหมายว่าจะยึดตาควายคืน แต่ปัญหาคือว่าถ้าจะยึดตาควายคืนแล้วเนิน350นะเราจะยึดได้เหรอ คือถ้ายึดเนิน350เดี๋ยวจะโดนกล่าวหาว่าไทยเป็นผู้รุกรานหรือไม่หรือไหนๆก็ไหนๆยังไงก็โดนกล่าวหาโดยกัมพูชาว่าเป็นเช่นนั้นก็ยึดเนิน350ไปเลยก็แล้วแต่คือสำหรับผมมันแค่ที่ว่าทำอะไรได้บ้างมันอยู่ที่ว่าทำอะไรได้บ้างแล้วสูญเสียกี่คนคือถ้ายึดปราสาทตาควายได้แล้วยึดเนิน350ได้แล้วไม่สูญเสียกำลังพลชาวบ้านฝั่งไทยไม่เดือดร้อนมันก็เป็น plan ที่ feasible ก็ work ก็ดีก็ทำแต่ถ้าเกิดได้ปราสาทตาควายแต่ว่าทหารเหยียบกับระเบิดตาย10อะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มมันก็ต้องหยุดไว้ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ซึ่งเราเคลมว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของไทยมันต้องเอาคืนทหารไทยต้องลาดตระเวนได้ดูแลพื้นที่ได้แต่ว่าไม่ใช่ทำในแบบที่ผลีผลามแล้วก็ปล่อยให้อีกฝ่ายสามารถโจมตีเราได้เสร็จแล้วเขายิงจากพื้นที่สูงเดิน350ลงมาแล้วเราตายเป็นเบืออะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นถือว่าเป็นภารกิจที่ล้มเหลวต่อให้เข้าไปยึดในส่วนนั้นได้ผมเชื่อว่าทัพภาค2มีแผนการระยะยาวรวมทั้งท่านแม่ทัพด้วยแต่ผมยังเชื่อว่าท่านแม่ทัพเนี่ยจำเป็นต้องใช้วาทกรรมที่เหมือนกับเป็นการชักจูงให้คนเชื่อว่าพร้อมลุย แต่วาทกรรมเนี่ยมันจะเริ่มสร้างปัญหาในเชิงสื่อสารมวลชนให้กับรัฐบาลนิดนึงคำว่ารัฐบาลคือระดับนักการเมืองนะฮะข้าราชการการเมืองเนี่ยถ้าเกิดคุณภูมิธรรมเขาเป็นผู้ซึ่งไปเป็นตัวแทนไทยในการลงนามในข้อตกลงหยุดยิงเสร็จแล้วรัฐมนตรีช่วยกลาโหมซึ่งก็เป็นฝ่ายข้าราชการการเมืองเนี่ยไปลงนามในข้อตกลง13ข้อแล้วเสร็จแล้วสมมติแม่ทัพภาคที่2พูดในแบบที่ไต่ขอบเนี่ยคราวนี้นักข่าวและสากลโลกก็จะไปถามที่ฝ่ายการเมืองนะฮะว่าทำไมแม่ทัพภาคที่2ของไทยเนี่ยพูดเหมือนจะนำกำลังบุกเข้าไป อันนี้น่ากังวลนิดหนึ่งผมคิดว่ามันไม่เกินวันนี้หรอกเดี๋ยวนักข่าวไปถามแล้ว เดี๋ยวนักข่าวไปถามแล้วว่าคุณภูมิธรรมว่าอย่างไรท่านแม่ทัพภาคที่2บอกจะยึดปราสาทตาควายคืน ในเวลาเช่นนี้นะฮะผมดีใจทั้งสองอย่างผมดีใจที่ผมไม่ได้เป็นคนซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นแนวหน้าด้วยเพราะว่าความเสี่ยงก็เยอะและผมก็ดีใจด้วยที่ผมไม่ได้เล่นการเมืองณเวลานี้เพราะว่าถ้าเล่นการเมืองเนี่ยบางประเด็นมันก็ตอบยากไงนะอย่างวันนี้ผมคิดว่าตอบยากแม่ทัพภาคที่2บอกจะลุยเอาปราสาทตาควายเสร็จแล้วหัวหน้าคณะรัฐบาลเนี่ยโดนแขวนอยู่โดยศาลรัฐธรรมนูญรองนายกรักษาการนายกรัฐมนตรีก็เพิ่งไปลงนามในข้อตกลงหยุดยิงจะให้คุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวจะยึดปราสาทตาควายด้วยเดี๋ยวก็โดนกล่าวหาว่าละเมิด ceasefire รัฐมนตรีช่วยกลาโหมจะว่าอย่างไรถ้าเกิดนักข่าวบอกว่าเฮ้ยเห็นด้วยกับแม่ทัพภาคที่2ไหมจะยึดปราสาทตาควายคืนเดี๋ยวรัฐมนตรีช่วยกลาโหมพูดเหมือนกันละยุ่งเลยเดี๋ยวกัมพูชาบอกว่าอ้าวละเมิด13ข้อจะเสริมกำลังใช่ไหม เอาเป็นว่าผมสรุปก็คือว่าในระยะยาวปราสาทตาควายเนี่ยไทยต้องยึดได้แต่ในระยะสั้นไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไม่ได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเบรกอารมณ์ไว้ก่อน